จังหวัดนครพนมนั้น น่าจะเป็นสถานที่ตั้งของอาณาจักรโบราณ ซึ่งอดีตเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ คำเภาพรแก้ว นักประวัติศาสตร์ลาว เสนอให้อาณาจักรศรีโคตรบูรณ์จัดอยู่ในยุคประวัติศาสตร์อ้ายลาว หรือก่อนสมัยอาณาจักรล้านช้าง เมืองร้างศรีโคตรบองนั้น ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในร่องน้ำเซบั้งไฟประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ปัจจุบันถูกปกคลุมไปด้วยป่าดงดิบ และยังไม่ได้รับการบูรณะฟื้นฟูจากรัฐบาล บริเวณดังกล่าว ถือว่าเป็นศูนย์กลางแห่งแรกของอาณาจักรนี้ คำว่าศรีโคตรบอง เปลี่ยนรูปมาจากภาษาสันสกฤตว่าสริโคตปุระ แปลว่าเมืองตะวันออก ต่อมาจึงกลายเป็นคำว่าศรีโคตรบูรณ์และศรีโคตรบองตามลำดับ ในส่วนของจังหวัดนครพนมนั้น เดิมชื่อว่าเมืองศรีโคตรบูรณ์ที่ตั้งอยู่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง บริเวณใต้ปากแม่น้ำเซบัง ตรงข้ามกับอำเภอพระธาตุพนมในปัจจุบัน มีพื้นที่ขนาดใหญ่กินไปถึงมุกดาหาร แขวงคำม่วง แขวงสุวรรณเขต จังหวัดบึงกาฬ บางอำเภอของจังหวัดสกลนคร และแขวงบริคำไซ ในตำนานอุรังคธาตุฉบับพิสดารที่กรมศิลปากรได้นำมาพิมพ์เป็นที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพ หลวงประชุมบรรณสาร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม กล่าวว่า ครั้งสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าเล็งเห็นโบราณประเพณีแห่งพระพุทธเจ้าสามพระองค์ ที่เสด็จเข้าสู่ปรินิพพานไปแล้ว ได้นำพระธาตุมาไว้ที่ดอยกัมปนคีรี คือภูกำพร้าใกล้กับเมืองศรีโคตบอง จึงเสด็จมาทางอากาศพร้อมกับพระอานนท์ และได้ประทับอิงต้นรังต้นหนึ่ง ใต้ปากเซเล็กน้อย ทอดพระเนตรเห็นเมืองศรีโคตบอง พระยาศรีโคตบูรณ์เจ้าเมืองเห็นพระพุทธเจ้า จึงอาราธนาพระศาสดาเข้าไปรับบิณฑบาตในพระราชฐาน เมื่อพระศาสดารับบาตรแล้วก็เสด็จทางอากาศกลับไปที่ภูกำพร้าตามเดิม พระยาติโคตบูรณ์เห็นดังนั้นก็ปิติยินดี ยกมือขึ้นเหนือหัว คำนึงในพระทัยว่าอยากเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ครั้งพระพุทธเจ้าทราบเหตุของพระยาติโคตบูรณ์จึงตรัสกับพระยาอินทร์ว่า ดูก่อนอินทราธิราช ตถาคตมาสถิตณที่แห่งนี้ ราตรีหนึ่งด้วยเหตุใด พระยาอินทร์ตอบว่า พระศาสดามาสถิตณภูกัมพานั้น พระองค์อาศัยซึ่งอดีตเหตุแห่งพระพุทธเจ้าสามพระองค์ มีพระกกุสันทะเป็นต้น พระกัสสปะเป็นปริโยสาร ซึ่งเสด็จสู่ปรินิพพานไปแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลายย่อมเอาพระบรมธาตุของพระศาสดาทั้งสามมาไว้ณที่นี้ ในการนั้นพระองค์จึงพยากรณ์ว่าพระยาติโคตบูรณ์นี้จะได้เกิดในเมืองสาเกตนครทิศตะวันตกของเมืองศรีโคตบูรณ์มีนามว่าสุริยกุมารและเมืองศรีโคตบองนี้จะย้ายไปตั้งที่ป่ารวกมีนามว่ามรุกขนครหลังจากที่พระตถาคตนิพพานไปแล้ว หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปชุมรอยพระบาทที่แคมหนองหานหลวงหรือสกลนครในปัจจุบัน ในหนองหานหลวงนี้มีพระยาสุวรรณพิงคารเป็นเจ้าเมืองอยู่มีนาคตนหนึ่งชื่อว่าโทธนะนาคอาศัยอยู่ในลำน้ำพุง เมื่อพระศาสดาเสด็จมาถึงหนองหานหลวงพระยาสุวรรณพิงคารเห็นจึงทูลอาราธนาให้ไปฉันในปราสาทเมื่อเสร็จภัตกิจแล้วก็เสด็จลงมาจากปราสาทไปยังรอยพระบาทและกระทำปาฏิหาริย์ให้เป็นแก้วออกมาจากพระบาทนั้นสามลูกและทรงกระทำปาฏิหาริย์ให้ออกมาอีกหนึ่งลูกเมื่อพระยาสุวรรณพิงคารได้ทอดพระเนตรเห็นจึงเกิดอัศจรรย์และถามพระตถาคตว่าเหตุใดจึงมีแก้วออกจากพระบาทนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่าดูก่อนมหาราชสถานที่นี้เป็นที่ประดิษฐานรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าสามพระองค์ แก้วจึงได้ออกมาสามลูกมีรอยพระพุทธบาทของพระกกุสนทะพระโกนาคมและพระกัสสปะทั้งสามองค์นี้ได้เสด็จไปรับข้าวบิณฑบาตในเมืองศรีโคตบองมาฉันที่ภูกำพร้าแล้วมาประดิษฐานรอยไว้ณที่แห่งนี้แล้วแก้วลูกที่สี่ก็คือตถาคตนี้เองได้มาไว้รอยพระบาทรวมอยู่ในที่นี้ก่อนเข้าสู่ปรินิพพานพระยาสุวรรณพิงคารจึงได้แจ้งในความก็พระโสมนัสซาบซึ้งในพระขันธสันดานยิ่งนักมีพระทัยปรารถนาจะตัดเศียรบูชาพระพุทธบาทแต่พระนางเทวีได้ทูลห้ามไว้จึงถอดมงกุฎออกเพื่อบูชาแล้วพระพุทธองค์ก็เทศนาโปรดทั้งสองก็ปิติปราโมทย์ยิ่งนักแล้วทรงสร้างอุโมงค์ด้วยหินปิดรอยพระพุทธบาทพร้อมมงกุฎเรียกว่าพระธาตุเชิงชุม แล้วพระตถาคตก็เสด็จกลับไปยังดอยแห่งหนึ่งและตรัสกับพระมหากัสสปะว่าหากพระองค์เข้าสู่นิพพานให้นำพระธาตุมาไว้ณภูกำพร้าแห่งนี้ เมื่อพระเจ้าเมืองศรีโคตบูรณ์ที่วงคตแล้วพระยานันทเสนอนุชาก็ได้ครองเมืองแทน อยู่มาได้สิบสามปีสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้เข้าสู่ปรินิพพานพระยานันทเสนได้ร่วมกับพระยาศรีเมืองก็คือพระยาอินทปัตนครหรือกัมพูชาในปัจจุบันพระยาจุลนีพรหมทัตหรือตังเกียโบราณพระยาสุวรรณพิงคารแห่งเมืองหนองหานหลวงและพระยาคำแดงแห่งหนองหานน้อยอำเภอกุมภาวาปีในปัจจุบันพากันก่ออุโมงค์ไว้เป็นที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุเป็นพระธาตุพนมครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราชแปดพระมหากัสสปะและพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ได้นำเอาอุรังคธาตุมาไว้ที่ภูกำพร้าบรรจุไว้ในเขาไม้โพก่อน เมื่อพระยานันทเสนที่วงคตแล้ว เจ้าเมืองต่อมาก็ได้ย้ายเมืองมาตั้งเหนือพระธาตุพนมในดงไม้รวก เพราะบ้านเมืองเดิมไม่มีความอยู่เย็นเป็นสุข จึงขนานนามเมืองใหม่ว่ามรุกขนคร ซึ่งอนุชาของพระยานันทเสนเป็นเจ้าเมือง พญามรุกขนครที่วงคตแล้ว พญาสุมิตวงศา พระโอรสได้ครองเมืองสืบมา ปรากฏว่าเป็นผู้มีอภินิหารบารมีมาก แคว้นเล็กแคว้นน้อยอ่อนน้อม ส่งเครื่องบรรณาการมาถวาย พระองค์ได้ร่วมกับพระอรหันต์ห้าองค์ สร้างเสริมพระธาตุพนมให้สูง และบรรจุพระธาตุพนมเข้าไปอีก ทรงสละไพร่พลเป็นค่าโอกาสพระธาตุพนม สามพัน ครัวเรือน อุทิศบ้านเจ็ดบ้านให้เป็นค่าพระธาตุ แล้วจึงได้ไปครองเมืองร้อยเอ็ดประตู ต่อมาเมืองมรุกขนคร มีกษัตริย์ปกครองอีกสามองค์ องค์สุดท้ายทรงพระนามว่าพญานิรุทธราช เมื่อราวปีพุทธศักราชห้าร้อย ไม่ตั้งอยู่ในธรรม บ้านเมืองจึงเกิดวิกฤต ดินถล่มร้างเป็นบึงหนอง ผู้คนก็แตกหนีไปอาศัยอยู่ที่อื่น มรุกขนครจึงกลายเป็นเมืองร้าง ปัจจุบันเข้าใจว่าเป็นบริเวณบึงก่อง บึงขี้เหล็ก บึงน้อย ในตำบลพระกลางทุ่ง ห่างจากองค์พระธาตุประมาณ แปด กิโลเมตร จนล่วงเลยนาน มาจนถึงราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย มีกษัตริย์ของกรุงศรีสัตนาคณหุตองค์หนึ่ง พระนามว่าเจ้ารามบัณฑิต ซึ่งไม่ปรากฏพระนามในพงศาวดารล้านช้าง หรือตำนานต่างๆของลาวเลย แต่ปรากฏว่าเป็นผู้ครองนครล้านช้าง เมื่อราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ต้นแผ่นดินของพระยาฟ้างุ้ม เมืองติโคตบอง อยู่ในจำนวนเมืองที่พญาฟ้างุ้มรุกราน เจ้ารามบัณฑิตมีโอรสทรงนามว่าเจ้าสีโคตรเป็นผู้เข้มแข็งในการศึกสงครามแต่เยาว์ตีเอาเมืองใกล้เคียงมาขึ้นกับกรุงศรีสัตนาคณหุตได้เป็นอันมาก ครั้งชนมายุได้ ยี่สิบแปด ปี ได้เสกสมรสกับเจ้านางคำปน พระราชบิดาจึงโปรดให้มาสร้างเมืองขึ้นที่แขวงเมืองมรุกขนครเดิมทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง แต่เหนือจากที่เดิมมาก ปัจจุบันคือเมืองเก่าใต้เมืองท่าแขก เจ้าสีโคตบองครองเมืองจนพระชนมายุได้ เก้าสิบสาม ปี ก็ที่วงคต พระเจ้านันทเสนพระราชโอรสก็ขึ้นครองราชย์ต่อ จนพระชนมายุได้ ห้าสิบหก พรรษา ก็สิ้นราชการนับเป็นองค์ที่สอง ครั้งถึงรัชสมัย พระเจ้าหลวงพิชิตทศพิธราชธานี หรือเจ้าหน่อเมือง ได้เปลี่ยนชื่อเมืองจากมรุกขนคร มาเป็นเมืองศรีโคตบูรณ์ตามชื่อเดิมในตำนาน แล้วได้ไปปฏิสังขรณ์พระธาตุพนม ก่อกำแพงล้อมรอบ ทำซุ้มประตู และหอบูชาข้าวพระทั้งสี่ด้าน ตามศิลาจารึกว่า ตัวปีกาบยี่ มือห่วงได้เลิกสามตัว คือตรงกับพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ในแผ่นดินของพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราชครองเมืองเวียงจันทร์ ต่อมามีเจ้าเมืองศรีโคตรบูรณ์อีกแปดองค์ องค์สุดท้ายพระนามว่าพระบรมราชา เมื่อพระเจ้าชัยองค์เว่ขึ้นครองราชสมบัติกรุงศรีสัตนาคณหุตเวียงจันทร์พระบรมราชาเจ้าเมืองศรีโคตรบูรณ์ซึ่งเคยขึ้นกับเวียงจันทร์ไม่ยอมอ่อนน้อมและได้ยกทัพไปตีเมืองเวียงคุกเมืองทรายฟองในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบสอง แต่ถูกกองทัพเวียงจันทร์ตีแตกพ่าย พระบรมราชาถึงแก่กรรมเจ้ากู่แก้วโอรสของพระบรมราชาได้หนีไปอยู่เมืองนครจำปาสักพระเจ้าเมืองเวียงจันทร์จึงส่งพระนครานุรักษ์หรือท้าวคำสิงห์บุตรเขยของพระบรมราชาขึ้นเป็นเจ้าเมืองศรีโคตรบูรณ์และได้เปลี่ยนชื่อเมืองมาเป็นเมืองมรุกขนครอีกครั้ง พระเจ้าชัยองค์เว่เจ้านครเวียงจันทร์พิราไรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ท้าวรองอนุชาจึงขึ้นครองราชย์แทน อยู่ได้สี่ปีก็พิราไรในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด แสนท้าวพญาเมืองจึงอัญเชิญเจ้าองค์บุญหรือเจ้าสิริบุญยสารโอรสเจ้าองค์รองขึ้นครองราชย์ ฝ่ายเจ้ากู่แก้วบุตรพระบรมราชาที่หนีไปอยู่นครจำปาสักได้ชักชวนหัวเมืองต่างๆแข็งเมืองกับท้าวคำสิงเจ้าเมืองมรุกขนครท้าวคำสิงจึงได้ไปขอกำลังจากเจ้าเมืองภูซุนที่เมืองแก้วเข้าช่วยเจ้าเมืองภูซุนจึงแต่งทหารมาช่วย หกพัน นายแต่เจ้ากู่แก้วจัดทูตพร้อมบ่าวไพร่หนึ่งร้อยคนดักรอต้อนรับทหารแก้วจึงเข้าร่วมกับเจ้ากู่แก้ว ร่วมกันตีเมืองมรุกขนคร ท้าวคำสิงสู้ไม่ได้ก็หนีจากเมืองไปอยู่ดงเซกาปัจจุบันเป็นอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ แล้วแต่งท้าวเพียไปขอกำลังจากเวียงจันทร์พระเจ้าสิริบุญยสารได้แต่งให้พญาเชียงสาถือพลหนึ่งหมื่นเศษมาตีเมืองมรุกขนครทหารแก้วตายเป็นอันมากแตกพ่ายหนีกลับไปยังเมืองภูซุนส่วนเจ้ากู่แก้วนั้นพญาเชียงสาจับได้ไม่ทำอันตรายกลับตั้งให้เป็นเจ้าเมืองต่อแล้วแยกเอาท้าวคำสิงพร้อมครอบครัวกลับมาอยู่เวียงจันทร์หัวเมืองต่างๆที่แข็งข้อต่อเวียงจันทร์ก็สงบลง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า พระบรมราชากู่แก้วได้ย้ายเมืองข้ามฝั่งแม่น้ำโขงมาตั้งที่ปากบางฮวกฝั่งขวาแม่น้ำโขงปัจจุบันคือบริเวณวัดมรุกขนครตำบลดอนนางหงส์อำเภอธาตุพนม ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบ พระเจ้าสิริบุญยสารเจ้านครเวียงจันทร์แต่งให้พญาสุโพยกทัพไปตีเจ้าพระวอพระยาสุโพยกกำลังเข้าจับพระวอได้ที่บ้านสักสมอเรียบริมแม่น้ำโขง เจ้าพระวอสู้จนสิ้นชีวิตในปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อยยี่สิบเอ็ด เหตุที่เจ้าพระวอถูกฆ่าตาย พระเจ้ากรุงธนบุรีจึงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกและเจ้าพระยาสุรสิงหนาถยกทัพมาตีเมืองเวียงจันทร์โดยให้ตีเมืองที่ขึ้นกับเวียงจันทร์แถบแม่น้ำโขงด้วย เมืองมรุกขนครสู้ไม่ได้ จึงยอมอ่อนข้อให้กับกรุงธนบุรีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง สมัยพระบรมราชาพรหมมา ได้ย้ายเมืองจากปากบางฮวกมาตั้งที่หนองจันทร์ห่างจากตัวเมืองนครพนมไปทางทิศใต้ สี่ กิโลเมตร ตั้งชื่อเมืองใหม่ว่า นครบุรีราชธานี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า เจ้าเมืองนครบุรีราชธานีได้ทูลเกล้าถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทองแก่สยาม ในฐานะนครประเทศราช พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานนามเมืองใหม่ว่า เมืองนครพนม ขึ้นต่อกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบัน คำว่านครพนมนั้น สันนิษฐานว่าอาจจะเนื่องด้วยเดิมเมืองนี้เป็นเมืองลูกหลวงมาก่อน เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ จึงได้ใช้คำว่านคร อีกในหนึ่งคำว่านครนี้อาจรักษาชื่อเดิมไว้ คือเมืองนครบุรีราชธานี ส่วนคำว่าพนม อาจจะเนื่องด้วยจังหวัดนี้มีพระธาตุพนมประดิษฐานอยู่ บางตำราก็ว่าก่อนที่สยามประเทศจะเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงไปนั้น เมืองมรุกขนครมีอาณาเขตไกลจนถึงเวียดนาม ซึ่งมีภูเขาสลับซับซ้อนมากมาย จึงนำคำว่าพนม ซึ่งแปลว่าภูเขามาใช้ ส่วนคำว่านครเป็นการดำรงชื่อเมืองไว้ คือเมืองมรุกขนคร จึงนำคำว่าพนมมาต่อท้ายเป็นนครพนม ซึ่งมีความหมายว่าเมืองแห่งภูเขานั่นเอง